ค่ะส่วนที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ทางจังหวัดปัตตานีร่วมกับสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะ ได้มอบถุงยังชีพแก่ผู้พิการทางสายตาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัย ที่ลานโดมอเนกประสงค์ที่ว่าการอำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี นางพาติมอสดิยาโม ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยนายสุบินแบขุนทศ อุปนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมมอบถุงยังชีพและสิ่งของจำเป็นเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้พิการทางสายตา ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมจำนวน ห้าสิบ ชุด พร้อมพบปะและเยี่ยมให้กำลังใจผู้พิการทางสายตาด้านอุปนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ในช่วงที่ผ่านมาทางภาคใต้ตอนล่างได้เกิดอุทกภัยหลายพื้นที่ทำให้ประชาชนทั่วไป รวมทั้งสมาชิกหลายรายประสบปัญหาด้านการดำรงชีพ ไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติได้ รวมถึงขาดแคลนสิ่งของที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย จึงได้พิจารณาช่วยเหลือสมาชิก โดยการนำถุงยังชีพมามอบให้ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนอกจากนี้ยังได้มอบเงินช่วยเหลือ ทั้งเงินค่าเดินทาง เงินช่วยเหลือของสมาคมอีกจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้